สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 นะครับลุ้นเชียร์พรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมโหโปรแกรมเพียบเลยนะครับเกมสำคัญสำคัญจะมีทั้งอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนเอเวอร์ตันแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็รวมไปถึงบิ๊กแมตช์อย่างนิวคาสเซิลจะเจอกับทางด้านเชลซีด้วย วันนี้ผมเลือกเกมคู่4ทุ่มนะครับซิตี้กับเวสต์แฮมครับเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับฝากคอบอลไปด้วยเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็ติดตามได้เช่นกันนะครับ @eak99 นะครับมาเช็คความพร้อมนะจบ matchday ที่ 16 ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ในการลุ้นแชมป์ก็ยังลุ้นกันอยู่สนุกนะครับอาร์เซนอลซิตี้แอสตันวิลล่าพวกนี้ก็แต้ม 30 up เนี่ยเบียดๆเลยซิตี้ แข่งช่วง 4 ทุ่ม ถ้าชนะจะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลค่ำคืนวันเสาร์เนี่ยจะเล่นตี 3แล้วก็จะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับอ่ะมาดูความพร้อมของทั้งคู่ แมนซิตี้เนี่ยก่อนแข่งก็มีอยู่ 34 นะครับอาร์เซนอล36 ถ้าชนะจะเก็บเพิ่มเป็น 37 ผลงานในช่วงที่ผ่านมา ก็ชนะมา ยาวๆเลยนะครับนะ5-6 เกมติดต่อกันกลางสัปดาห์ลุยศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดสบายๆ 2-0 ก็มีการ rotation เยอะ ส่วนเวสต์แฮมนะครับ 5 เกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับวิลล่า 2-3 ปีที่แล้วเจอกันซิตี้ก็ไปกลับเลยนะครับ ชนะเล่นในบ้านชนะ 4-1 บุกไปชนะเวสต์แฮมที่ลอนดอน 3-1 มาวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ด้วยชื่อชั้นฟอร์มการเล่นแล้วก็ระบบของฟุตบอลเป๊ป กูเดียโอล่าเน้นแน่ๆ เพราะว่าถ้าชนะจะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูง สองทีมนี้เสียนักเตะไปเล่นคัพออฟเนชั่นเหมือนกันนะครับแมนซิตี้เนี่ยจะไม่มีเอ็ดนูรี่นะครับไปเล่นให้กับอัลจีเรีย แล้วก็รวมไปถึงโอมามามูสนะครับเกมรุกที่ไปเล่นให้กับทางด้านอียิปต์ส่วนตัวเจ็บก็มีเจเรมี่โดกูครับมีทางด้านโรดี้แล้วก็โควาซิตส่วน เวสต์แฮมก็เสีย 2 ตัวหลักแบ็ก2ฝั่งเลยนะครับ มีทางด้านเอลดิยุปนะครับไปเล่นให้กับเซเนกัลแล้วรวมไปถึงทางด้านวันวิซาก้านะครับไปเล่นให้กับดีอาร์คองโกส่วนเจ็บก่อนหน้านี้ก็จะเป็นฟาเบียนสกี้แต่ว่าประตูก็เป็นอาเรโอล่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางด้านซิตี้จัดเต็มแน่เกมรุกมีฮาลันมีฟิลโฟเดนซาวินโยรยันแชกีนะครับตรงกลางมีทางด้านแบร์นาโดมีนิโก้กอนซาเลสเกมรับก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ครับกวาดิโอลูเบนดิอาสมาทูสนูเนสแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นโอลดี้ประตูเป็นดอนนารุมมาส่วนเวสต์แฮมนะครับเกมรุกก็โอเคนะครับมีทางด้านยาลอตโบเว่นมีคลัมบิลสันแล้วก็ลูคัสปาเกตาตรงกลางใช้เฟรดดี้พลอสนะครับแล้วก็รวมถึงมาทูสเฟอร์นันเดสแล้วก็เกมรับใช้มาร์คโลพานอสจองแคโตริโบแม็กซ์คิวแมนประตูเป็นอาเรโอล่าส่วนแบ็กสองฝั่งที่จะเล่นแทน วันบิสก้ากับดิยุบก็คือทางด้านมากาซ่าริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นซัมเมอร์วิลที่ได้ลงเล่นนะครับ ผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยสถานการณ์บังคับต้องชนะเพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก็จะไปกดดันอาร์เซนอลที่จะเล่นกันในช่วงเวลาตี 3ตรงแล้วก็มีการพักนักเตะตัวหลักไว้อยู่พอสมควรในเกมกลางสัปดาห์นัดที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนัดนี้ไม่น่าพลาดผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะชนะเวสต์แฮมไปได้แบบสบายๆนะครับ2ลูกน่าจะยิงถึงนะครับก็เชื่อว่าทั้งฟิลโฟเดนทั้งด้านฮาลันที่ฟอร์มกำลังดีก็น่าจะยิงประตูให้กับทีมได้ซิตี้ผ่านได้ครับ2ลูกส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ลอนดอนเหมือนกันนะครับเกมสเปอร์กับทางด้านลิเวอร์พูล เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ มีการพูดคุยกันกับนักเตะระบบเปลี่ยนไปนะแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังๆก็เก็บแต้มได้พอสมควรนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 7 ก่อนแข่งก็ต้องการชนะเพื่อไปอยู่ในพื้นที่ top four ครับเกมนี้จะไม่มีทางด้านโมเมดซาร่าที่ไปเล่นให้กับทางด้านอียิปต์ในศึกคัพออฟเนชั่นนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีมุมเบียดชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับ2คู่ค่ำคืนวันเสาร์เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ